ปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งงานครับที่อยากจะชวนคุณไปครับงานนี้คืองานพัฒนาผ้าไทยก้าวไกลสู่ตลาด
ค่ะ
Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ
ค่ะ
งานจะจัดขึ้นตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่เซ็นทรัลพลาซ่าบางนาตรงนี้เองนะครับคือกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็จะมีหลายจังหวัดด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีหนองคายหนองบัวลำพูเลยบึงกาฬนะครับอยากจะชวนคุณผู้ชมครับไปเที่ยวงานนี้พัฒนาผ้าไทยก้าวไกลสู่ไทยแลนด์ตลาด
อืม
Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าบางนานะครับในงานก็จะมีการนำเอาสุดยอดของผ้าทอมือของห้าจังหวัดภาคอีสาน
อืม
ซึ่งเป็นทั้งเอกลักษณ์แล้วก็เป็นทั้งอัตลักษณ์นะครับโดยเฉพาะลวดลายผ้าประจำท้องถิ่นอย่างเช่นผ้าย้อมครามผ้าหมักโคลนนาคีนะครับผ้าย้อมสีธรรมชาติผ้าขาวม้าไทยพวนนะครับผ้าลายดั้งเดิมแล้วก็ผ้าที่มีการพัฒนาลายใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับโดยจะนำเอามาพัฒนาด้วยรูปแบบการออกแบบที่ทันสมัยจากผู้ประกอบการ
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี โอ ท็อป แล้วก็ วิสาหกิจชุมชนครับ
อืม ค่ะเดี๋ยวนี้แบบเก๋ๆทั้งนั้นเลยนะคะที่พี่แหม่มพูดไปเนี่ยดูเยอะแล้วใช่ไหมคะแต่จริงๆเขาบอกว่าในงานยังมีอีกเพียบนะคะแล้วก็ยังมีการแสดงแฟชั่นโชว์ชุดตระการตาผ้าอีสานสืบตำนานสู่สากลโดยมิสแกรนด์จากห้าจังหวัดนะคะมีอุดรธานีเลยหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬรวมถึงนายแบบนางแบบระดับประเทศเลยมีการจัดนิทรรศการผ้าทอมือที่ได้รับการพัฒนาแล้วและในทุกวันก็ยังมีกิจกรรมนาทีทองพลาดไม่ได้เลยมีการประมูลสินค้าเริ่มต้นที่หนึ่งบาทเท่านั้นนะคะสนุกสนานไปกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสานแท้ๆแล้วก็ร่วมสนุกลุ้นของรางวัลจากการเล่นเกมแจกของกันทุกวันนี่เลยอืม
เอาใจคนที่รักการออนไลน์นะฮะชอบโซเชียลมีเดียนะครับมีการถ่ายภาพในงานแล้วก็ไปแชร์บน
ใช่ค่ะ
Facebook
อืม
ไอ จี ไปแฮชแท็กนะฮะคำว่าพัฒนาผ้าไทยแล้วใครก็ตามที่ภาพนั้นมียอดไลค์สูงสุดเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลเหมือนกัน
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ เออนี่เลย
แต่ความสนุกและความภูมิใจมันอยู่ตรงที่เรามีโอกาสได้เลือกซื้อสินค้าที่ดี
ค่ะ อืม ใช
มี่คุณภาพนะครับได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกและมีคุณภาพจริงๆงานนี้ต้องไปนะครับพลาดไม่ได้ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับงานชื่อว่าพัฒนาผ้าไทย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก้าวไกลสู่ตลาดนะครับ Thailand สี่จุดศูนย์
ค่ะ
สิบห้า
อืม
สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าบางนาซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานีและกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะไปเดินกันเยอะๆนะคะช่วงเวลาดีๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพูดถึงก็เป็นเรื่องคุณภาพเหมือนกัน